เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนายกรัฐมนตรีประชุมศบคชุดใหญ่ชี้ขาดขยายหรือยกเลิกพรกฉุกเฉินพร้อมเลื่อนเปิดพื้นที่แซนด์บ็อกซ์ออกไปอีกหนึ่งเดือนผ่อนคลายสิทธิกิจการกิจกรรม เก้านาฬิกาสามสิบสองนาที ฐานิวันนายกสมาคมภัตตาคารส่งหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสาธารณสุขขอเปิดร้านถึงสี่ทุ่มเลื่อนโควิด free setting ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคม เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีผอ.ชลประทานอยุธยาระบุสี่อำเภอสิบเก้าตำบลได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำหลังกรมชลประทานปรับเพิ่มปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยา ล่าสุด เก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับขึ้นห้าสิบบาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทขายออกบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาททองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทสี่สตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup